สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้รากตัวเองนะคะ ที่สวนมุมเกษตรเนาะเป็นโลบิเวียนะคะ มีทั้งชำหน่อแล้วก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ชำหน่อนะคะ หัวเล็กๆนะคะ ดอกเขามาแล้วไม่ค่อยได้บำรุงดูแลเขาเท่าไหร่นะ ก็เป็นไม้ที่มุมเกษตรชอบมากนะสำหรับสีนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่เขา บานหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเขาเป็น คัตพิงค์นะคะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย คัตพิงค์ เอช พี เอช นะคะ เป็นไม้เมล็ดที่สวนนะคะ แล้วก็เขามีความน่ารักมากนะคะ กลีบดอกของเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นคัต แล้วก็เป็นสีชมพูก็เป็นคัตพิงค์นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ชำหน่อนะ เป็นไม้ชำหน่อที่เหมาหน่อเขามานะคะเนาะ ส่วนต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ เป็นสีชมพูโอรสนะ ตั้งชื่อเป็น โอ้ ตัวนี้เป็นไม้รหัส หกสิบสี่นะคะ ขีดสามสองขีดหกสี่นะ ต้นนี้น่ารักมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่สวนนะคะ เป็นไม้เมล็ดเนาะเดี๋ยวต้องมารื้อ รื้อรากเขามาเปลี่ยนกระถาง ตัดแต่งรากแล้วนะคะ เพราะว่าที่โคนของเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหา มีเพลี้ยแป้ง แล้วก็มีคราบความชื้นนะ ถ้าเราไม่ดูแลเขาเดี๋ยวเขาก็จะเน่านะคะเนาะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ความสวยงามของไม้ ไม้เขาเรียกว่าไม้รากตัวเองนะคะ ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตความสวยงามของเขาให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปเนาะก็วันนี้เขาบานเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาพูดถึงไม้เมล็ดก่อนนะคะ ไม้ไม้รากตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครที่ ไม่ชอบเป็นไม้กราฟนะ สามารถที่จะเลี้ยงพวกโลบิเวียเป็นไม้รากตัวเองได้นะ ดอกเขาก็มาเหมือนกันนะคะ ถ้าตัวไหนที่ดอกดกเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะบาน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไม้รากตัวเอง ดอกเขาก็จะดกอยู่อย่างนี้แหละนะคะเนาะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้ตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม้ชุดนี้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ